สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูคร
สวัสีดีค่ะคุณครูมิ้น
ม กล้วยมีวิตามิน อร่อยลิ้นกินได้ ทั้งหญิงทั้งชาย อันตรายไม่มี ทั้งเขียวทั้งเหลือง ทั้งเมืองกินดี คุณค่ามากมี กล้วยดีของไทย อ่ะ ในวันนี้นะคะคุณครูครีม คุณครูมิ้นเนี่ยอยากจะมาสรุปจุดประสงค์เกี่ยวกับเรื่องกล้วยกล้วยให้เด็กๆได้รู้ค่ะ เอ๊ะเรื่องกล้วยๆของเรานะคะที่พูดมาทั้งสัปดาห์เนี่ยเพื่อให้เด็กๆนะคะได้รู้จักองค์ประกอบของกล้วย และก็ประโยชน์ของกล้วยต้นกล้วยใบกล้วยของเราละค่ะ
อืม
อีกอย่างนะคะรู้จักนำวัสดุสิ่งธรรมชาตินะคะมาใช้รอบๆตัว
อ๋อ
อาจจะเป็นใช้ประโยชน์ใช่ไหมคะอ่ะมีประโยชน์อะไรบ้างคะต้นกล้วยของเรา
อืม ใช่ค่ะ โอ้ยต้นกล้วยของเราเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างมากเลยนะคะเด็กทั้งผลกล้วยก็สามารถนำมาทำขนม
ว้าว
หรือกินแบบเปล่าๆได้เลยไม่ต้องไปผ่านการแปรรูปด้วยแล้วก็ลำต้นของกล้วยไปทำกระทงก็ได้ทำอาหารของหมูก็ได้ด้วยแล้วก็ใบกล้วยนะคะเด็กๆหรือว่าเรียกใบตองเนี่ยก็คือเอามาทำบายสีไปประดับตกแต่งใบเออกระทงของเราได้ค่ะก้านกล้วยเลยสำคัญมากไปทำของเล่นได้ด้วยนะคะคุณครูมิ้น
ว้าวทำอะไรได้บ้างคะของเล่น
อุ้ยทำม้าก้านกล้วยค่ะแล้วก็
อืม
ปืนยิงปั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 งแบบนี้เลย
อืมตอนเด็กๆมิ้นชอบเล่นมากเลยค่ะของเล่นไม่ค่อยมีต้องหาของรอบๆตัวมาเล่น
อืม ใช่ค่ะ
อ้อแล้ววันนี้มีงานฝากให้เด็กๆไหมคะเราจะสรุปสุดท้ายแล้ว
ต้องมีแน่นอนค่ะงานของวันนี้นะคะเด็กๆฟังให้ดีนะงานของเราก็คือให้เด็กๆวาดภาพต้นกล้วยและบอกองค์ประกอบของกล้วยโดยให้ผู้ปกครองเขียนองค์ประกอบของต้นกล้วยให้เด็กๆค่ะแล้วก็อย่าลืมแชร์ผลงานส่งมาในไลน์ห้องของเราคุณครูมิ้นกับคุณครูครีมรอติดตามดูอยู่นะคะ
ว้าว อืมเด็กๆต้องวาดรูปได้สวยแน่นอนเลยค่ะคุณครูครีม
ใช่คุณครูต้องรอดูเลยนะคะเนี่ยก่อนจากกันวันนี้นะคะเด็กกล้วยมีคุณค่ากล้วยน้ำว้าไทยกล้วยหอมหวีใหญ่กล้วยไข่กล้วยไข่ของดีกล้วยเล็บมือนางข้างทางมากมีประโยชน์ทวีวิตามินดีเอ้ย
กล้วยดีมีวิตามินค่ะอย่าลืมแชร์งานเข้ามาให้คุณครูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ